ว่า เนี่ยกูกันอยู่ที่หน้าเนี่ย ไม่เข้า
ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือพี่ป้อมที่รักของพวกเราทุก ป้อมของเราได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งพวกเรา อยากจะมากราบด้วยความเคารพรักนะครับและได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่วางตัวครับจริงๆแล้วพวกเราก็มีโอกาสได้พบกันบ่อยครั้ง ความรวมนะครับซึ่งก็ได้ทำได้อย่างดีผมยินดีสวัสดีครับ แข็งแรง
ก่อนอื่นก็ต้อง หัวหน้าคสช.ซึ่งมีเวลาน้อยได้กรุณาปลีกเวลา มาอวยพร คนนั้นได้คาดหวังไว้ว่าอนาคตนั้น ประเทศหลายๆประเทศนั้น มีความบ้านเมืองเราก็คงจะไม่เป็นสุขอยู่อย่างนี้ นะครับ และประชาชนทุกคนนั้นก็ฝากความหวังไว้กับท่านหัวหน้าคทำงานให้กับประเทศชาติขอบคุณมากครับ
หมดตรง
โอ้โด ยอด ยอด ให้ท่านผบ.ก่อนเดี๋ยว